โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่เราได้ลองไปศึกษาแล้วก็มาอ่านดูนะครับ ดีนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่ อยากแชร์ผมอยากแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนลองอาจจะลองมาศึกษาดูหรือลองเข้าดูเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ Rich Dad Poor Dad นะครับของโรเบิร์ตคิโยซากิ นะครับ ก็เป็น best seller ด้วยนะครับ ผมอยากมาแชร์ในส่วนของ คุณโรเบิร์ตที่ได้มาแชร์ไว้นะครับ ในส่วนของ รายได้ทั้ง สี่ แบบนะครับ ที่คุณโรเบิร์ตได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ คุณโรเบิร์ตเขาบอกว่านะครับ บนโลกนี้นะครับ มีรายได้ทั้งหมด สี่ แบบ นะครับผม ซึ่งนะครับ สี่ แบบเนี่ยก็จะเป็น E นะครับ E employee S self employee นะครับ B business owner แล้วก็ I investor นะครับ ซึ่งงานทั้ง สี่ แบบเนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง ในส่วนของคุณโรเบิร์ตเนี่ยครับ แยกออกมาเป็น สอง ประเภทก็คือ งานแบบ active income นะครับ แล้วก็งานแบบ passive income นะครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ e-employee นะครับ แล้วก็ self employee ซึ่งอยู่ในส่วนของงาน active income งาน active income ก็คือเรามีแรงบวกเวลา นะครับ ไปสร้างเงิน นะครับ ในส่วนของถัดทั้งอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของ passive income นะครับ ก็คือการที่เรามีแรง มีเวลานะครับ เราเอาแรงเอาเวลาตรงนี้นะครับ ไปสร้างทรัพย์สิน นะครับ ทรัพย์สินตรงนี้ก็จะสร้างเงินให้กับเราในวันที่ เราอาจจะไม่ได้ทำงาน หรือเราดูแลครอบครัว ทรัพย์สินตรงนี้ ก็จะนะครับสร้างเงินให้กับเรา นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ แสดงหมายความว่า active income นะครับ ก็คือเป็นการทำงานที่ ถ้าเกิดเราหยุดนะครับรายได้ก็จะหยุด แต่ในส่วน passive income ก็คือการที่เรา ทำงานสร้างระบบนะครับ ในส่วนของในอนาคตเราอาจจะหยุดงานแล้วก็ ให้ตัวทรัพย์สินตรงนี้นะครับ สร้างเงินให้กับเรา นะครับ ในส่วนของ passive นะครับ ก็จะอยู่ด้วยกัน สอง ประเภทนะครับ ก็คือแบบ business owner แล้วก็ I investor นักลงทุนนะครับ ในส่วนของหนังสือแยกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถไปอ่านดูกันได้นะครับ มีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ ข้อดีข้อเสีย มีในหนังสือเล่มนี้แน่นอนนะครับ อยากมาแชร์แค่นี้นะครับ ไปแล้วครั้งหน้าจะมีหนังสือเล่มใด ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับ ไลค์ ถ้าถูกใจกดไลค์นะครับ ก็ฝากแชร์ฝากกด follow กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย